เรียนเนี่ยนะฮะ
อืม
การเรียนหนังสือของประชาชนเนี่ยระบบการเรียนนะถ้าประชาชนสามารถได้รับการศึกษาแบบต้นทุนต่ำๆได้
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ดีครับ
จะเปิดโอกาสให้คนได้เรียนหนังสือเยอะอืม
เอ่อเพราะว่าคนในสังคมเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆยกตัวอย่างเช่นน้องเยาวชนสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาใช้เวลาหลังไปหาเงินหาทองเพื่อที่จะเอาไว้ส่งตัวเองเรียน
อืม ทำอะไร
ระดับ ระดับปริญญา
อืม ทำอะไร
นี่สี่แยกที่นี่ครับ
ค่ะ
ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับมีน้องสองคนฮะ เขาเดินขายนมเปรี้ยว
อ
อยู่ตรงนี้ครับ
ืม
นี่เป็นนักเรียนม หก แล้วนะ
อืม
ชื่อว่าน้องวาสนานะครับหรือว่าน้องนุ่น อายุสิบเจ็ดปีครับอีกคนหนึ่งก็คือน้องอมรินทร์หรือว่าน้องอาร์ฟอายุสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับเป็นนักเรียนมัธยมม หก อะโรงเรียนที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
เธอก็พอหลังจากเลิกเรียนป้า เรียนนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
เอานมเปรี้ยวมาขายครับ
อืม
น้องนุ่นก็เล่าบอกว่าตนเองกับเพื่อนเนี่ยอยากจะทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเก็บเงินไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานั่นแหละ เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว
อืม ค่ะ
โดยจะใช้เวลาช่วงเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ยมาขายนมเปรี้ยวที่แยกไฟแดง ขายนมเปรี้ยวถุงละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะได้ส่วนแบ่งถุงละยี่สิบบาท
อ๋อ
นะครับ ก็จะเก็บเอาไว้เป็นเงินทุนการศึกษาสำหรับตัวเองในอนาคตนั่นแหละนะฮะ
อืมดีจังเล้ย
โอ ตัวแทนขายนมเปรี้ยวครับคุณณัฐวุฒิเนี่ย บอกว่าปกติตัวเองก็ขายอยู่บริเวณนี้ แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะทำงานพาร์ทไทม์
อืม
มาหาอาชีพเสริมรายได้ น้องๆก็ทักมาเพราะว่าอยากขายอยากมีรายได้เสริมก็เลยพาน้องมาขายที่แยกนี้แต่ละวันก็ถือว่าเป็นรายได้เอาไว้เป็นทุนการศึกษา
อืม ไม่รู้ขายได้หรือเปล่า
ขายได้คนก็คนก็ชื่นชมในในความตั้งอกตั้งใจเขาก็อุดหนุนนะเห็นเป็นน้องนักเรียนเห็นไหมครับ
นี่นี่นี่เออ น่ารัก น่ารัก
มีสัมมาคารคะ
คารวะ
มันไม่สุภาพสัมมาคารครับเออสัมมาคาร
อืม ค่ะ
คะ
เออ
นี่เดินขายอย่างนี้ครับ
อ่ะ เก่งค่ะ
วันหนึ่งก็ได้หลายถุงอยู่นะ
อืม
ตอนนี้ไปฟังเจ้าของตัวแทนจำหน่ายนมเปรี้ยวที่เอานมเนี่ยมาให้น้องขายเขาก็แบ่งเอานมมาให้น้องขายแล้วให้น้องอ่ะถุงร้อยหนึ่งได้ยี่สิบบาทเลยื
เออ มีรายได้เนาะ อ ม
เอาไปฟังก็ดูนะครับคุณณัฐวุฒิฮะ
คือตอนแรกเราก็โพสต์ออกไปนะครับ ว่าให้เด็กที่มีรายได้เสริมที่อยากได้รายได้เสริมช่วยพ่อแม่ช่วยผู้ปกครองหารายได้ นะครับ ก็เลยโพสต์ไปน้องเขาก็ทักมานะครับ
อืม
ทำพอน้องทักมาปุ๊บก็นัดกันเจอสัมภาษณ์ก็วันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราดูแลน้องเขาตลอดเลยไหมคะ
ครับต้องดูแลเขาครับเพราะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เราต้อง support เขาดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาทน้องจะได้ค่า
ใช่ครับ ค่าคอมยี่สิบบาทครับ
อื มแถวอ่างทอง
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
แถวชัยนาท
นะ
แถวอุทัยธานีมีเยอะนะคะ
เออ
ถ้าใครไปแถวนั้นเห็นน้องๆเขาเดินขายนมเปรี้ยวตามสี่แยก อุดหนุนเถอะค่ะ
ครับ
นะคะ เป็นนมคุณภาพดีไม่ใช่ว่าใกล้หมดอายุแล้วมาเลไม่ใช่นะ
อืม
ดิฉันก็เคยคิดนะ ไปวันนั้นไปอุทัยธานีนะคะ
อืม อืม
ไปทำงานปรากฏว่าขากลับเนี่ยมีน้องๆเขาจะประจำทุกเส้นทางเลยสี่แยกเขาจะแบ่งกันเลยนะคะแบ่งโซนเขาก็มาขายอย่างนี้แหละใส่ชุดนักเรียนค่ะ
อื ม ครับ
แล้วก็ขายร้อยหนึ่ง
อืม
นะคะเอากลับมากินคุณกำภู
อือฮึ
มันก็กินได้นานนะ มันไม่ได้หมดอายุเร็ว คือมันสิบขวดอะ
อ๋อ ครับ
คิดดูว่าถ้าเรากินวันละขวดอะค่ะ
คุณรัชนีซื้อแบบนี้มาใช่ไหม
ดิฉันซื้อเป็นอย่างนั้นเลย ใส่ตู้เย็นไว้
นี่นะฮะ
ก็ได้ช่วยน้องๆด้วย
คือตอนนี้เนี่ยนะครับน้องๆอยากจะได้งานพาร์ทไทม์ไปทำงาน
อืม ค่ะ
มันก็ยากนะเอาว่ากันตามจริงเศรษฐกิจตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหม
โอ้โห ไม่มีใครจ้าง
เอาว่าคนที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ยังเป็นไง
ไปสมัครงานที่ไหนยังไม่ค่อยจะมีคนรับงานเข้างานทำงาน
เขาไม่เปิดรับใช่ไหม
เอามีแต่ปลด
อ้าว
ปลดเนี่ยซะเยอะ
นั่นนะสิ
รับสมัครงานน่ะน้อย
อืม
เอาออกก็เยอะ
อืม นั่นแหละนะคะอ่ะก็ช่วยกัน
เออ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเออเกิดไอเดียว่าเออขายของตามถนนหนทางแบบเนี้ย
เนาะ
ตำรวจจะไปไล่จับเขาอีกนะ
เออ